เรียนอยู่ครับ
เอาคนถือลูกเลยอ่ะ
ไปป้านี่ก็พอแล้วมั้งต้องเต็มรอบ
ตึง
โอ้ อะไรมึงพ่อมาเลยอ่ะ
มันอยู่ที่ตัวยกป้อมดิ
เกี่ยวหรอก
โอ้โหมือใครยกไม่จะตีเอง
แย่ไหม
โอ้โห
1-0
ขาดแล้วลูกเนี่ย
เฮ้ย
แย่พอแล้ว
แล้วฝั่งนู้นเก็บฝั่งนู้นเก็บฝั่งนี้
โอ้โห
หนาวเวลไปแล้ว
อะไรก็ได้
ทีมมึงได้แค่นั้น
เราไปบอก
นะทีมมึงมีแค่นี้เลย
เด็กหอบแดกเลย
1 เท่า
หอบแล้ว
ลูกนี้จะได้เก่งไอ้เนี่ย
ขอบคุณครับ
เอา
บอกเลยนะ
2-1
เดี๋ยวไม่รู้เขาเนี่ย
นะต่อ นะเอาต่อ
เก็บเอาเฮ้ยตอกเลย
นั่น
ช่วยไปด้วยดูทีมนะ
เรียบเฮ้ย
เดี๋ยวเกียร์
3
นี่เสื้อโอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
เตะร่วมเลย
2-3
เฮ้ย นับเหี้ยอะไรมึง นับดีๆมันนับใหม่นะ โอ้ย
รู้ยังทำไมมันถอยลงมา
เฮ้ยเมนูนี้ว่ะ
บอกมือไม่ฉีกกระสุนที่ตัวไง
เนี่ยสวย
อันตรายก็แบบ
เตะอะไรอ่ะ
เด็กมาเก็บฝั่งนี้เลย
แบบแดกเลย
นี่เตะอะไรอ่ะ
มันแบบที่พักน้ำแล้วมันยังไงมันรู้เนี่ย
เอาบอกให้เลยเอามา
แย่นี้
6-1
สบาย มาของกูสบาย
หัน
อะไร6-1
มันแพ้แต่ถึงควายแล้วก็เลยเป็นงั้น
บักเลย
เฮ้ยไปรออยู่นั่นจะดีแล้วเมื่อกี้
มารอครับมารอเลยครับ
ขนาดยืนรออยู่นั่นแต่ได้ยังย้อนหาเลย
เห็นแล้วดี
ยังหนักบ่
เฮ้ย
ว่าจะบอกยุเนี่ยมีอะไรเกินเนี่ย
ทั้งเตะทั้งเสิร์ฟทั้งอะไรกันแล้ว
โอเคอันนี้ ไก่
ออก
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย แม่งรีบเข้าข้างเลย
โอเค วิ่งแล้ว
วิ่งออกไปนู่นเลย
วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว ล่มเงียบวะ
ตายแล้ว
หน้าแหกไปแล้ว
เอ้ย
เน้นๆเลย
ให้มันเข้าอันนี้ก่อน
อะไรของพี่อ่ะ
เมื่อกี้ไม่มีลมนะ
นักว่าตาย
บอก
มาเร็วโอ้ยเปิดนะ
เอาไปเตะมา เดี๋ยวแม่
เฮ้ย
โอ้ย แม่งมาตั้งมาเต้นเลยอ่ะ
เพื่อนมาไปฮะ
โอ้
มันเปิดยากมันมากันเหรอมันเปิดไปข้างหลัง
ไอตีมาบทเตะเลยอ่ะ หมู่ไปเราอย่างเดียวเลย
อ้าวมาบอกจะห้าแล้ว
มาพี่มา
โห
เฮ้ย
คนละวะเลย
ไม่ต้องบอกนะ
บอกตามบอกนะ
พี่บอก เออทางนี้ดีขึ้นหน่อยเว้ย
ตีบตัว
มาดิโอ้ย
ดีบ่
ไม่เคยเล่นนี่ มาขวามาเซ็ต
แต่ตอนมึงเสิร์ฟดีๆกว่า มันก็กูนะมันจะเบาจัดเลยพี่ เฮ้ยดีกว่า
ไม่ได้เลยเดี๋ยวหน้าคว่ำ ล้มทั้งคู่ตับตับ
5-0
เจ็บข้างเนี่ย
บอกแล้ว
เจ็บชีวิต
แม่
ตัว
ว้าว
เล่นละ
ตัวยืน
แต่ต้นมึงเสิร์ฟมาหน่อย
อะไรนะ อะไร อ๋อลืมนับไหม
เนี่ย
ว้า
อ้าว
มาลูก
2-5
กรรมการขับแต้มอยู่
เตะต่ำๆมึงหายไปเลยวะ มึงเตะต่ำๆมึงจะหายไปเลยเด้อ
กรรมการหาแต้มอยู่
ดันต้องวิ่งหนี
กรรมการยังมาขานเต้นเลย
2-5
เอาแต้ม จะเอาแต้ม
8-0
โอ้โหได้
3-5
โอ้โหเตะมันนี่ไปไหนวะ
ยัง
ขาหน้าแกงยังไง
มารอบ
ขาหน้าแกงยังไง
หมอหรือเปล่า
แล้วมาก็เนี่ย
6-3
ผมครับยากกว่าลูกเตะ ตีบล็อกไม่ประมาณลูกเตะ
นี่จะบอกผมเตะกันเลย โอ้เต็มแน่นแท้
ไหน
โดนวิ่ง
วะ
โอ้ย
4-6
ไปใช้แล้ว
เห็นเมื่อกี้เรื่องเลย
น้ำอยู่เมื่อกี้
อะไรนะ น้ำอยู่เรื่องแกเมื่อกี้นะ
4-6 4-6
เอ๊ะ ดูเรื่อง
รอเปิด
โยนเร็วดูแล้วเสิร์ฟ
โย่
เฮ้ย ยกอ่ะตีแล้วมาเมื่อกี้นะ
โอ้ยยกไปละ
โอ้การเตะมันนี่ไปไหนหรอวะ
ไอเตะ